สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาชิมอาหารเหนือ แต่ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ ไม่ต้องไปถึงภาคเหนือนะคะ มาแค่ตลิ่งชัน ร้านการันตีโดยมิชลินด้วยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เปิดยังก่อนอ๋อเปิดแล้วนะคะบรรยากาศค่ะ มาคนแรกเลยค่ะ มีชั้นสองด้วยนะคะ นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะใหญ่ไหม เราสั่งเยอะ ร้านจะเป็นอาหารเหนือแต่เมนูที่ไม่เหนือก็มีนะคะ
แจ๋วใส่วุ้นเส้น
แกงโฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แกงโฮะปลากระป๋องสามแจ่ว
แกงโฮะ
เฮ้ยน่ากินน่าทำกิน
Healthy มันมีเป็นอะไรเป็นเซต เออไม่เสียเวลาฉันไม่ทำมาอร่อยมาก
Ginger Farm Kitchen จ้าดูจาน
หอมมาก
จานเก๋ไก๋ ชอบจานอะมีเป็ด
ขมมาก
มีไก่ น่ารัก จานน่ารัก น่าขโมยกลับบ้าน
เรียก
มีขนมด้วยนะคะ ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะ แต่เรามาก่อนเวลา มีชั้นสองด้วยนะคะ บรรยากาศชั้นสองค่ะ จะเป็นแบบอารมณ์บ้านไม้ ร้านยังไม่เปิดค่ะ แอบมาถ่ายก่อน แต่งแบบโซนเหนือเหนือ <coughs> อ๋อ มีกระจก อ๋อ ถ้าจันทร์ถึงศุกร์เปิด สิบเอ็ดโมง เรามาวันจันทร์ ถ้าเสาร์อาทิตย์เปิด เก้าโมงค่ะ ก็ต้องรอไปค่ะ Ginger Farm Kitchen จ้า รถส่งของ วางหน้าร้านนิดนึง เลยไม่เห็นบ้าน <coughs> ไปค่ะ อันนี้กระเจี๊ยบ ชื่ออะไรไม่รู้อะแต่มีส่วนผสมของกระเจี๊ยบค่ะ ลองชิม อ๋อ ไม่ใช่หลอดนะคะ แก้วค่ะเอ้ยช้อนค่ะช้อน ต้องขอหลอดก่อนค่ะ กินไม่ได้นะคะ
เออ
อันนี้ชิมอะไรอะ
สูมาดอง
อัน อันนี้อะไรทำหน้าแบบเนี้ย
เปรี้ยว
เปรี้ยว เป็นยังไง
อืมชื่นใจโซดานั่นแหละ
อ่ะเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปรี้ยวอยู่
อันนี้อะไรคะชีชิม
จริงไหม ไม่มีหรอก
กาแฟ
เปรี้ยวปากแดงอ้าวไม่มีหรอก
กาแฟค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กาแฟของทางร้านนะคะ
อะอะไร อะอะไรจินเจจินเจอ
กาแฟจินเจอร์คั่วเข้ม
เหมือนทิงเจอเลย
ผสมขิง
ร้านขิงค่ะ ร้านขิงขิงอะ
ผสมขิงหรือก็อะไรนะคะพี่แอน
กาแฟผสมขิง กาแฟดำผสมขิง
ก็มีอะไรอีกไม่อย่าง
ส่วนอันนี้กระเจี๊ยบ
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่ามีขิงกับอะไรนะ
อันนี้
ไม่มีอะไร
ใจแน่เลยอ่ะ
แต่
กระเจี๊ยบขิง
เปรี้ยว เป็นยังไง
ก็โซดา
สุดยอด แมคโครซื้อมานานเลยสิบลูกลูกละบาท
มีความโซดา มีความขิง
โอ้ถูกมากเลย
กระเจี๊ยบไม่ค่อยออกเท่าไหร่ออกออกเป็นรสชาติกระเจี๊ยบ
คั้นกินทุกวันได้เลยอืม ก็
เปรี้ยวๆ
มันคือขิง
อืม
มันไม่ใช่นมที่รัก
ก็มีความแบบ
อร่อย
ก็ขิงมะนาว
ได้อยู่นะ อืม กินแล้วเฟส
กินกับมืออย่าซิมเลย ในเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กเหรอ เฟซบุ๊กก็ต้องโพสต์อีก
นี้ยำผักกูด อะไรไม่รู้ จำได้แค่นั้น อันนี้ตำจินเจอร์
เหลืออะไรอ่ะ
อันนี้เมี่ยงปลาทูเหรอ
เหลืออีกอย่างหนึ่ง
เหลือตำขนุน อันนี้ข้าวซอยข้าวซอย
ซื้อบะหมี่อ่ะนะ
แมนซุปบะหมี่ yeah
ซื้อบะหมี่นี่มันเป็นคนอี
อันนี้ตำขนุนเจ้า ตำขนุนหมูสามชั้นเจ้า เอาจะแอบถ่ายเพื่อนเพื่อนวางกล้องไปแล้ว
เอาไหมล่ะ
ตักหรือชิมค่ะ บังคับ อาชิม
ไม่ให้ชิมใช่ไหมคะ
เอาของยากเลยนะอันแรกอ่ะ
ขอบคุณนะพี่จะเอา ของตัดคิวอะไร
อืม อ๋อนี่ไงอยู่นี่ เครื่องปรุงใช่ไหม ถ้าถ้าถ้าจะถ่ายถ่ายให้พี่ได้ไหม
เรากินกัน
ถ่ายแบบถ่ายมือพี่ตอนแบบบีบมะนาวอะไรเงี้ยแบบพี่จะไปลง
ตอนนี้
วิดีโอเหรอวิดีโอใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
TikTok เออวิดีโอ
อ่ะ
อันนี้ตากล้องเยอะมากค่ะช่วงนี้
เสร็จเลย อ่ะดูแล้วนะคะ
เมื่อก่อนไม่มีใครสนใจค่ะ ตอนนี้แบบว่าดาวดาว TikTok มาเพียบ
อุ้ยเขามีอันนี้ด้วยนะบอกว่า ควรทำยอดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งมีปะที่ก็มีข้อความอะเราได้มี
ใช่มี อ่าตัดไปที่ข้าวซอยก่อนค่ะ อันนี้คือใส่เครื่องเฉยๆค่ะยังไม่ได้ชิม อันนี้ยกนิ้วคือเพื่อนถ่ายรูปได้
โอเคโอ้ยฉันใช้เวลาในการตัดงานมากเลยไม่เอาหน้าเลย ไปดูต่อ
อ่ะเมี่ยงปลาทูเมื่อไหร่จะได้กินวะ
ขอคลุกเลยนะน่ากินมาก
<laughs> เฮ้ยน่ะ
เออ อยากมาร้านนี้เหมือนกัน
เมื่อยเด้
ก็มา
ตากล้องก็หิวเด้
คลุกเลยนะคลุกเลยนะคะ จ้าจ้า ถือว่าที่คุณบอกว่าร้านเขา
ปลาไดสิกินกัน ถ่ายวิดีโออยู่ อย่าเพิ่งเมา <laughs> อ่ะอ๋อ
พี่ยังพี่
มิชลิน ได้ไง มิชลิน สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เลยนะคะ มิชลินไกด์ค่ะ สี่ปีซ้อน นี่ค่ะ ตัดภาพไปที่มิชลิน ตัดมาที่ เมี่ยงปลาทู ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อันนี้แปลกมันเหมือนใส่แบบราดหน้าเลยอะใส่เครื่องราดหน้า ใส่
ข้าวซอย
แปลกดีข้าวซอยเต้าหู้ค่ะ
เออ แต่แค่เป็นน้ำข้าวซอยแต่เครื่อง
เอาแค่นี้ไหม
ข้างในเปลี่ยน
ไม่เอานะเอาแค่นี้ใช่ไหมเออใช้จ่ายทีหลัง
นะคะ
ขอบคุณค่ะใช้ใช้อะไรอ่ะ
จริงๆก็อยากจะใช้ช้อนนะคะ
ใช้อะไรใช้ ไม่ได้ใช้อะไร
แต่ว่า ด้วย
ทำยังไงอ่ะ
น่าจะคำใหญ่กว่า
ก็เข้าวิดีโอแล้วก็ตัดได้เลย เข้าวิดีโอแล้วตัดได้เลยเหรอวิดีโอเรา ใช่
คำใหญ่มากคืออ้าปากได้ปะ
จะไปลงลงลงวันนี้แหละ
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะมันหอม หอมกระเทียมเจียวในวุ้นเส้นนะคะ
ทำไงจะกินหมดเนี่ย
อ๋อ มันคือวุ้นเส้นเหรอ
เสร็จแล้วก็ออกมาแล้วก็กินต่อ
ค่ะคือวุ้นเส้นนะคะ
ทำไงจะกินเหลือดีกว่า
นึกว่าเส้นหมี่
ไม่ใช่ค่ะขนมจีนแต่ว่าเส้นเล็กมาก
อ๋อ ขนมจีนเส้นเล็ก
ขนมจีนเหรอขนมจีนเส้นสดเหรอขนมจีนข้าวกล้องเหรอ
ใช่
น้องขาขอตะเกียบสักครู่หนึ่ง เอาไปเลยตะเกียบเอาไปดิไหน ไม่ขอแล้วเพีย
เอาไปเอาไป
ไม่ได้จะใช้แต่มันวางเฉย
ถัดมาที่ข้าวซอยเหมือนเดิม รอค่ะ รอ
โอ้ยรออะไรอ่ะกู
รอถ่ายเมื่อไหร่จะชิม
พริกพริกเผ็ดมาก
ๆอืม ใส่ถ้วยได้ไหม
ท่านใส่สีโทนชมพู ขึ้นอ่ะ ใส่แล้วสวย อืม นี่ เป็นจังใดอ๋อไม่ใช่ เป็นจะได้เจ้ามันพูดถูกปะเนี่ย
อุ้ยสำเนียงได้
สำเนียงได้ ลำกับเจ้า ล ลำแต่แต่
ลำแต่ลำว่า มาไปแล้วเลย อืม
ดูถ้ากินแล้วก็น่าจะก็น่าจะลำอ่ะนะ
แต่พี่ยังสงสัยอยู่ปา
อันนี้เป็น ตำขนุนหมูกรอบค่ะ จริงๆต้องกินกับแคบหมูจะอร่อย แต่อันนี้น่ากินลอง
อ่ะแล้วตะเกียบเหรออันนี้ไง
อืม อร่อยอร่อย รสชาติไม่เผ็ดมากอร่อยค่ะค่ะค่ะ
อืม
อันนี้เราจะชิมตำ จินเจอร์ แต่เน้นกุ้งค่ะกุ้งสด อืม ปลาร้านัวมาก อร่อย ผ่านค่ะ
ต้องจำได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ยำผักกูดค่ะ
ขอก้างก่อน อร่อยค่ะ
นึกนานนะเนี่ย
ลองเคี้ยวอยู่
กำลังคนคนในปากอยู่
อร่อยด้วยมะเขือเทศราชินี
อืม เราจะมาชิมข้าวซอยข้าวซอยเต้าหู้ค่ะ บรอกโคลีด้วยนะคะ
ปลุกพี่แอนยกตัวไปเลยก็ได้คนละครึ่ง
ฮะ เอาไปเลยเหรอ คุณตัดไปแล้วใช่ไหม ได้
ไม่เท่าไหร่ค่ะ มัน เหมือนมันยังไม่ข้นเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเต้าหู้หรือเปล่า มันต้องเป็นไก่หรือเป็น
ถ้าลำพูนไม่ได้คุณ
หมูนะ ใช่ ข้าวซอยธรรมดาค่ะ
เดี๋ยวนะ
มาชิมยำผักกูดค่ะ
เดี๋ยว เนี่ยมันมีผักเยอะเดี๋ยวกินให้หมด อ่ะเอาเต้าหู้ไปเต้าหู้เอาไหม
ไม่เท่าไหร่ค่ะยำผักกูด
อาจจะตักเองไหมเอาลองดูอ่ะ
แต่ก็ได้อยู่
โทษโทษโทษ
อันนี้ชิมอะไรคะเมี่ยง
แต่จะดูจานฉันจริงใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็นวุ้นเส้นไอ้ยไม่ใช่ขนมจีน
โอ้ยพอปาเอาแก้วไอ้นั่นน่ะเคาะ
ขนมจีนเส้นสดป่ะไม่รู้อ่ะ
พอเคาะใส่ในแก้วใช่ไหมนึกถึงพี่แอนเลยว่าแต่พี่แอนนะเนี่ย
น้ำจิ้มแบบ ละมุนละมุนเหมือนรสชาติพอดี เผอิญเราเป็นไพ่ต้องแซ่บๆกันนิดนิดนึง
เดี๋ยวเพื่อนก็ ละมุนอีกแล้ว
ยังไม่
เดี๋ยวเพื่อนก็ว่าละมุนอีกแล้ว
มันยังไม่ถึงเหนือ มันก็ทำรสชาติภาคกลางอะนะ
อืมภาคกลางหวานหวาน
ที่ชอบคือ
กลมกล่อม
ตำอันนี้ค่ะส้มตำ ส้มตำกินเจอกับ ตำขนุนจ้า มาชิมเมี่ยงพันคำ อ๋อน้ำจิ้มไม่ใส่ เอาใส่น้ำจิ้มก่อนนะคะ ผักเข้าปากไปแล้วค่ะ เส้นตามหลังปลาทูตามหลัง อืมไล่หน้าไปหน่อย
อ๋อพี่แอนถามเรื่องนึง ที่ไปอ่ะไปที่ออสเตรเลีย
อืม
ซื้อซิม to go ไปหรือว่าไปซื้อซิมที่นู่นเอง ไม่พี่เปิดโรมมิ่งตลอดพี่ไม่เคยซื้ออะไรเลยพี่เปิดโรมมิ่งง่ายง่ายที่สุดเชื่อไหมขนาดที่พักอ่ะ
เปิดโรมมิ่ง
แฟนน้องนิดอ่ะ ไปอ่ะไปอยู่ airport ไปซื้อไปซื้อที่นู่นเพราะเขาต้องใช้เยอะเขาชอบเขาชอบดูหนังเขาชอบดูเขาชอบเล่นเกม
สายผักได้อยู่เขา
เกือบครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงนึงกว่าเขาจะ connect ได้อะขนาดเขาเก่งอ่ะภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษและอย่างเราไม่ต้องหรอกเปิดโรมมิ่งไปราคาพอกันซื้อซิมก็ราคาพอกันเปิดโรมมิ่งอะถูกกว่าอีกเปิดโรมมิ่งเอเอสอ่ะก็ถูกเลยเดี๋ยวนี้
บุมบาม
เป็นมะปราง
แต่ละคนในจานเริ่มมั่วกันหมดแล้วค่ะ
อีกรอบหนึ่ง กับเมี่ยง
เหมือนจะชอบเมี่ยงนะ
อ่ะอันนี้
เห็นหันมาที่ไรก็ได้เห็นกินเมี่ยงตลอด
อันนี้คืออะไรไม่คุก เอาเป็น
เราใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการเตรียมเครื่องเครื่องมันเลย
แต่แอบจับเพื่อนได้ข้างๆค่ะกินอะไร น่ากิน
อืม
อันนี้อะไรตำ
อร่อย
นะเราว่าก็ตำอร่อยนะ ส้มตำอร่อย
ของเราจะเค็มกินเค็มไปนิดนึงแต่ว่าก็โอเคไม่แล้วแต่คนเพราะเราจะกินจืดมาเยอะเพราะเราทำทำกินเองใช่ไหม
ใช่
ตอนเช้าเช้าก็ไม่ปรุงอะไรแล้ว
อันนี้คือกินอะไรคะ มั่ว
กินมั่ว
ตามสไตล์
มั่วจนออกนะเรา ไม่ชอบพี่แอน
อืมขอชิมนิดหน่อย
มีอะไรก็ใส่ใส่ใส่
แปลกๆดีอ่ะ ใส่สับปะรดด้วยอ่ะมันคือตำอะไรนะ
มัน
สับปะรดเขาอร่อยนะ
ตำ ตำ
เหรอ
เหมือนตำมั่วตำซั่ว
รู้เส้นไม่รู้เป็นเส้นสดป่ะหรือเขาสั่งไทยพิเศษอ่ะดูเด็กเส้นเขาแปลกดี
แต่อีฉันเผ็ด
ไม่ต้องมาดูฉันเพราะฉันไม่เคย
เนาะ เส้นเขาแปลกดีอ่ะ
อ่ะ ตัดมาค่ะเหมือนเรียกร้อง
ไม่เอาดูดิน้ำคำใหญ่นะคะอยู่มันใกล้ดีกว่าค่ะเสิร์ฟเข้าปากของไทยนะคะ
ที่นี่เหมือนที่เราไปอ่ะที่หนึ่งอ่ะที่เป็นเป็นบ้านไม้อ่ะ
ตัดภาพค่ะเพื่อนไม่กล้ากินคำใหญ่เกิน
ที่ไหนวะเราไปจังหวัดไหนวะที่เป็นบ้านไม้อ่ะ
เบียด
อ่าอ่าใช่บอกว่านอนห้องอื่นได้ไหมในมหาลัยแต่นอนหอคืนเดียวอ่ะเขาบอกไม่ให้มันเสียกระจกเขาต้องนอนกับเพื่อนสี่คน
เริ่มอิ่มแล้วค่ะ สรุปโดยรวมนะคะ รสชาติแบบ กรุงเทพค่ะไม่ถึง
แล้วไปตอนนี้
ก็เลยไม่
กับเหนือ
นอนแยก
นอนก็เลยไม่เอาเลยมาหาหอข้างนอก ก็อยู่คนเดียว
อืม
แต่ก็ได้อยู่
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไงเขาก็ไม่นอนไง
อืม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  อ้าวหมอไม่มีเพื่อนสนิทไปด้วยอ๋อ
ไม่ถึงกับไปกินภาคเหนือ
ไม่มีไม่มีค่ะแต่ก็มีเพื่อนโรงเรียนเดียวกันนะแต่ว่ามันคนละแบบคณะอะไรประมาณนี้ใช่ปะ
อืมอืมอืมเข้าใจ
แล้วก็ซื้อมอไซค์ให้ <laughs>
อืม
ซื้อมือสองไม่เอา